ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยได้ไปตลาดเลยค่ะ เลยทำอาหารกินเล่นง่ายๆอยู่ที่บ้านค่ะ ซอยถั่วฝักยาวใบมะกรูดรอไว้ วันนี้แม่จะใช้ปลากระป๋องนกพิราบ นอกจากผักกาดดองกระป๋องแล้วนะคะ นกพิราบเขายังมีปลาซาดีนและปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศด้วยค่ะ ตัวเนื้อปลาจะแน่นๆนะคะ เพราะเป็นปลาสดจากทะเล ตัวซอสเข้มข้น และยังมีโปรตีนสูง วันนี้เราจะใช้แค่ตัวเนื้อปลาซาดีนและปลาแมคเคอเรลนะคะ ยีเนื้อปลาใส่พริกแกงเผ็ดน้ำตาลมะพร้าว พอยีได้ที่แล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตามด้วยแป้งทอดกรอบประมาณ หก ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมถั่วฝักยาวแล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ทีนี้เราจะมาทำการทอดนะคะ แม่จะทอดในน้ำมันใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ พอสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาแล้วตักขึ้นได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เราจะกินกับน้ำจิ้มไก่เนาะ ใส่แตงกวา ใส่พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใส่ถั่วลิสง จะกินกับขนมจีนหรือข้าวก็ได้นะคะ ตามชอบเลย โรยใบกะเพราทอดกรอบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้ เห็นไหมคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ และปลากระป๋องตานกพิราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาซาดีนหรือปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ ก็อร่อยคุณภาพอัดแน่นเต็มกระป๋องแน่นอนค่ะ